ไปดึงออก อ๋อกอไก่แล้วลูกอ๋อเอารีโมทที่ใส่ รีโมทโทรทัศน์เขาที่ใส่คือกดได้ อ๋อยายกดไม่ได้ลูกยายกดไม่ได้มาเอาลากเอามือคอยไปกด เขาฉลาดเด็กหน่อยสองคน หายแล้ว เสือ ช้างแมว หมา ไหนลูกไหนไหนไหนยีราฟ ดอกไม้ โอ้ยสี่มือข่อยไปใส่ ไปจับมือตาปาไปจับมือตามาใส่ ช้าง ช้าง เนี่ย อารมณ์เขาเด็กน้อยสองคนตื่นเขาสิงอแงเขาสิหากัน แล้วบัดคนนี้เงียบคนนี้สิเล่นถ้าคนนี้เล่นคนนี้สิเงียบ เขาจะไม่เล่นพร้อมกันเด็กน้อยสองคนนี้
อันนี้มีลิขสิทธิ์บ่แม่
มี เปิดแค่นี้ก็ได้ ไม่เสียงดังอะไรนะ อันไหนใครปรบมือหากว่าใครสบายสบายก็ปรบมือพันปั๊บปั๊บปั๊บเอาปรบมือสิ หากว่าเราสบายสบายก็ปรบมือพันปั๊บปั๊บปั๊บพี่เพชรปรบมือสิลูกพี่เพชรปรบมืออ๋อจะมาแท็กทีม เขาเข้าใจอย่างนี้ไงเอาตาเฮ้ยเอามาละเอ้ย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 เอาตบมือตาด้วยตบตาด้วยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ็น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 เก่งจังเลยเอ้ยอุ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 ้ย ป้าป้า ป้าพ่อจ๋าอยู่ไหนลูกพ่อ โอ้ยพ่อ ถ้าเขาเอิ้นพ่อเดี๋ยวเขาจะเอิ้นป้าป้าหลดเพิ่น เอ้า ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บเอา กระดึกกระดึกไปกระดึกกระดึกมากระดึกกระดึกไปกระดึกกระดึกมา อ๋อนะป๊อปคนเก่งนะ